ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมที่นาอีกหนึ่งแปลงนะครับ เนื้อที่เก้าไร่หนึ่งงานแปดสิบสี่ตารางวานะครับ นี่เลยนะครับ ติดคลองนะครับแล้วก็ทางสาธารณะก็มาชนนะครับเนี่ยมาชนเนี่ยนะครับ ชนแปลงแต่ด้านหน้าระบุติดคลองนะครับ อันนี้กันเป็นทางสาธารณะมาชนแปลงนะครับเนี่ยนะครับ เก้าไร่หนึ่งงานนะครับกับอีก แปดสิบสี่ตารางวานะครับโฉนดคุดแดงนสสี่จอเลยนะครับ เราจะต้องต่อไฟนะครับนะจากถนนคอนกรีต นะครับเข้ามานะครับเนี่ยเข้ามาตาม ทางเลียบคลองเนี่ยนะครับประมาณ น่าจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปดร้อย เมตร นะครับประมาณนั้น นะครับ เป็นที่นานะครับ เป็นที่นา เดี๋ยวบัตรจะพาเดินไปชม นี่นะครับแนวคลอง แต่แนวคลองตอนนี้หญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ แต่ก็มีน้ำนะครับมีน้ำอยู่นะครับน้ำ เราต้องวิ่งเข้าตามถนนเลียบคลองเข้ามานะครับ ประมาณแปดร้อยเมตรถนนเลียบคลองนี้ตอนนี้ระบุเป็นทางสาธารณะ นะครับ แล้วคลองก็ยาวไปนู่นเลยนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลย นี่นะครับที่ต้องการจะขายคือแปลงนี้ นะครับคือแปลงนี้เลยนะครับเนี่ย ด้านนี้ก็ยาวตรงไปตามทิวทศ นะครับ นี่เลยที่มองเห็นทั้งหมด อันนี้นะครับ ก็สามารถเข้าออกได้นะครับ แต่เราจะเข้าด้านหลังนะครับที่บัตร อ่าเนี่ยนะครับที่บัตรเอารถเข้ามาจอด นะครับรถวิ่งเข้าออกได้สบายนะครับแต่ มีข้อเสียก็คือต้องต่อไฟนะครับประมาณสักแปดร้อยเมตร นี่นะครับเป็นที่นาบิ้งนี้เลย ที่มองเห็นนะครับอันนั้นเป็น โรงพยาบาลกบินทร์บุรีนะครับเป็นโรงพยาบาลกบินทร์บุรี จากตรงนี้ออกไปโรงพยาบาลก็ประมาณสัก อ่าสี่ห้ากิโลนะครับแต่เราต้องวิ่งตามถนนลาดยางออกไป นะครับวิ่งไปก็ไปผ่านอบต.ยะลีนะครับผ่านอบต.ไปก็ออกไปถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ ไปออกตรง หน้าตลาดไทยประคองนะครับ หน้าตลาดไทยประคองก็ออกตรง ข้างโรงพยาบาลกบินทร์บุรีนะครับ นี่นะครับคือแปลงนี้เลย มีข้อดีนะครับก็คือหนึ่ง ติดคลองนะครับมีทางสาธารณะ แล้วก็มีทาง เลียบคลองด้วยนะครับ มีทางสาธารณะมีทางเลียบคลองเป็นที่นานะครับนาทั่วไป นะครับ แต่ราคาเนี่ยนะครับ ทางเจ้าของเนี่ยนะครับตั้งราคาไว้ ไร่ละสองแสนห้าหมื่นนะครับ ที่อยู่ในโซนนี้ราคาก็ตามที่บัตรเคยแจ้งไป นะครับก็ราคาก็ ประมาณนี้นะครับ แปลงติดกันนะครับติดกันด้านฝั่งนี้ นี่นะครับติดกันคนละฝั่งนะครับที่ไม่ได้ไถ แปลงนั้นขายไปแล้วนะครับราคาไร่ละสองแสนแปดหมื่น นะครับแต่แปลงนี้ ทางเจ้าของตั้งราคาไว้สองแสนห้าหมื่นนะครับแต่มีข้อเสียก็คือต่อไฟประมาณแปดร้อยเมตร ทางก็ระบุ เป็นทางสาธารณะมาชนแปลงนะครับมาชนแปลง แล้วก็ด้านหน้าแปลง ก็มีทาง อ่า มีทางเลียบคลองไปออกได้สองทางเลย ถ้าเราวิ่งไปด้านนี้ก็จะไปออกตรง อ่าขวายกากน้ำนะครับเนี่ยขวายกากน้ำจะอยู่ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ออกถนนลาดยางได้นะครับ แต่ทางมันไม่มี เหมือนไม่ค่อยได้เที่ยวนะครับมันก็เลย อ่า มีหญ้าขึ้นมั่งอะไรมั่งนะครับก็ต้องมีการไถ หรือดันนะครับเอารถไถมาดันมาอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับจะได้เลย หลักเขตนะครับตั้งแต่ตรงนี้ นะครับตั้งแต่ตรงนี้นะครับแล้วก็ยาวยาวตั้งแต่ตรงนี้ไปนะครับ ไปจนถึงทิว ต้นไม้ที่บัตรเดินออกมาจากฝั่งนู้นนะครับ แล้วเราต้องต่อไฟประมาณ อ่าเจ็ดร้อยแปดร้อยเมตรนะครับเข้ามา แต่ตรงทิวกอไผ่นะครับก็มีเพื่อนบ้านนะครับแต่เขาไม่ได้ใช้ไฟ นะครับเขาใช้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นั่นแหละครับที่อยู่หลังคนเดินอยู่นั่นนะครับ ขอบเขตเราถึงนู่นเลยนะครับหน้ากว้างติดถนนติดคลองเนี่ย อ่าประมาณสักหนึ่งร้อยเมตร นะครับแล้วก็ลึกเข้าไป ตามทิวคันแทนาเนี่ยนะครับคันทดเนี่ย ไปจนถึงติดนู่นเลยนะครับอีกคันหนึ่งด้านหลังนะครับ เก้าไร่หนึ่งงานนะครับแปดสิบสี่ตารางวา นะครับราคาไร่ละสองแสนห้าหมื่น นะครับราคาเจ้าของเลย พอดีบัตรจริงๆก็ อ่าเป็นเวลาค่ำแล้วนะครับก็ ไม่อยากจะเข้ามาเท่าไหร่นะครับแต่ ทางคุณพี่เจ้าของฝากมานะครับก็เข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับรอบข้างรอบข้างที่ บริเวณห่างประมาณสักหนึ่งกิโลสองกิโลเนี่ยนะครับสามกิโลเนี่ย ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นโรงพยาบาลกบินทร์บุรีสี่แยกกบินทร์บุรี อ่าโรงพัก ศาลกบินทร์บุรี อำเภอกบินทร์บุรีนะครับอยู่ใกล้ๆกัน นะครับแปลคือเฉพาะที่ไถไว้เนี่ยนะครับล็อกที่ไถไว้นี่เลย นะครับเก้าไร่หนึ่งงานกับอีกแปดสิบสี่ตารางวา นี่นะครับล็อกที่ไถไว้เนี่ยนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ เอ่อเดี๋ยวนะฮะ เป็นวันที่ห้านะครับเดือนเมษายนนะครับ วันที่ห้าเดือนเมษายนนะครับ เวลาก็ เกือบ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ ที่มองเห็นนะครับนั่นน่ะ นะครับคุณคุณท่านใดที่ที่ลองเดี๋ยวบัตรจะลองซูมเข้ามานิดนึง นั่นนะครับที่มองเห็นตึกนะครับ ที่มองเห็นตึกนั่นคือโรงพยาบาลกบินทร์บุรีนะครับ นะครับ แล้วอำเภอนะครับก็จะอยู่ตะวันตกโรงพยาบาลไปประมาณสัก ห่างกันอยู่ประมาณสัก ห้าหกร้อยเมตร นะครับออกจากโรงพยาบาลไปก็วิ่งวิ่งไปตามหมายถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ ก็จะเป็นอำเภอกบินทร์บุรีศาลกบินทร์บุรีโรงพักกบินทร์บุรีนะครับ แล้วถ้าเราวิ่งขึ้นจากออกจากโรงพยาบาลขึ้นมา ตามถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับก็จะเป็น บขสนะครับสี่แยกกบินทร์บุรีบขส นะครับ เป็นห้างสรรพสินค้านะครับเป็นตลาด ก็จะอยู่ในบริเวณนั้นหมดเลยนะครับ ถ้าตีโดยรวมจากแปลงของเราออกไปก็ ถ้าตรงๆก็อยู่ประมาณสักสองกิโลนะครับเสียงรถวิ่งยังได้ยินเลยนะครับ แต่เราต้องออกไปนะครับขี่ออกจากแปลงตรงเนี้ย นะครับออกไปตามถนน ถนนกันถนนสาธารณะนะครับเลียบคลองอ่ะออกไปประมาณสัก เจ็ดแปดร้อยเมตรนะครับเราต้องเข้าตามถนนเข้ามานะครับ นะครับถนนก็รถวิ่งเข้าเข้าออกได้นะครับแต่คุณคุณท่านใด ที่จะมาชมนะครับต้องรับสภาพให้ได้นะครับ ไม่งั้นก็จะเสียเวลาของท่านนะครับบัตรอยากจะชี้แจงให้ทราบรายละเอียดให้ชัดเจน นะครับ ด้านนี้ก็ ก็ไปได้นะครับก็ออกไปได้ นะครับแต่ทางก็จะ มีหญ้ามีอะไร คุมอยู่เลาะๆทางนะครับ นะครับถ้าเป็นรถปิกอัพก็วิ่งได้สบายนะครับแต่ถ้าเป็นรถกงรถเก๋งก็กลัวจะมีรอยเขียนนะครับ ก็อยากจะ ให้พิจารณาดูก่อนนะครับ พิจารณาดูก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับระยะทางนะครับจากจากรถเก๋งนะครับจากรถเก๋งรถปิกอัพที่บัตรจอดไว้ตรงเนี้ย ออกไปถนนคอนกรีตนะครับประมาณ เจ็ดแปดร้อย เมตร นะครับแต่ขี่ตามเลียบริมคลองไปนะครับเป็นถนนลูกรังเลียบออกไปแล้วก็ ไปเป็นทาง ถนนคอนกรีตนะครับถนนคอนกรีตปุ๊บถ้าเราเลี้ยวขวาวิ่งออกไป ประมาณสักหนึ่งกิโลนะครับก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็จะวิ่งตามถนน คอนกรีตไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีวิ่งเข้าไป ตามซอกตามซอยนะครับเนี่ยก็จะไปมีเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลยนะครับที่มองเห็นนะครับ แล้วก็จะออกไปถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ได้นะครับ ก็คือออกได้โดยรวมก็ออกรอบนะครับ แต่จะมีข้อเสียก็คือ ทางระหว่างทางคอนกรีตเข้ามาเนี่ยนะครับระยะทาง เจ็ดแปดร้อย เมตรเนี่ย คือมันเป็นลูกรังเท่านั้นเองนะครับ นะครับ แปลงที่ขายไปนะครับ สองแสนแปดหมื่น ก็คือแปลงทุ่งนาที่ติดกัน นะครับพอซื้อแปลงนั้นก็เจ้านั้นก็หมดงบนะครับก็เลยไม่ได้ซื้อต่อนะครับ แต่ก่อนนี้เจ้านี้ก็บอกไว้ สองแสนแปดหมื่น เหมือนกันนะครับแต่ลดราคาลงมา เหลือ สองห้า นะครับตอนนี้ สองห้า ก็อ่าก็ยังลดหย่อนได้นะครับ ก็คือแปลงที่นานี้เลยนะครับสวยๆเลย นะครับเราแค่เคลียร์ลิงทางนิดนึงก็จะได้ที่สวยๆนะครับ คุณคุณท่านใดต้องการทำโคกหนองนาหรือว่าโคกหนองนาโมเดล เป็นสวนตัวอย่างนะครับตรงนี้ก็ไม่ผิดหวังแน่นอน เราขุดสระตรงใดตรงหนึ่งนะครับแล้วก็ดินมาปรับถม ทำเป็นคลองไส้ไก่หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ สร้างบ้าน สวยๆสักหลังหนึ่งนะครับอยู่ริมคลองเนี่ยนะครับ แล้วก็ดัน ทางนะครับซ้ายขวานะครับขยายออกมานะครับ ก็จะได้ที่สวยๆเลยนะครับ บัตรไม่ได้พาเดินรอบแปลงนะครับเพราะว่าอาจจะใช้เวลานานเกินไปนะครับบัตรก็จะบอก เส้นทางคร่าวๆนะครับเนี่ยนะครับประมาณนี้เลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้า ออกไปโรงพยาบาลกบินเนี่ยนะครับที่มองเห็นเนี่ย เราขี่ออกไปเนี่ยนะครับแล้วก็เราก็วิ่ง ตามถนนลาดยางไปตีระยะทางรวมๆแล้วก็ประมาณห้ากิโลนะครับ จากตรงที่ดินเนี่ยนะครับจากตรงแปลงที่จะขายเนี่ยออกไปถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ก็คือ อ่านี้เลยนะครับ ก็คือที่มองเห็นโรงพยาบาลเนี่ย นี่เลยนะครับเราวิ่งตามถนนลาดยางไปประมาณ รวมๆแล้วประมาณห้ากิโลนะครับ ก็จะออกตรงตลาดไทยประคองนะครับ แล้วมีอีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งก็คือ อ่า นี่นะครับเดี๋ยวบัตรจะหันกล้องช้าๆนะครับ ออกจากแปลงไปนะครับแล้ววิ่งออกไปถนนลาดยางแล้วเราก็เลี้ยว อ่าเลี้ยวซ้ายนะครับซ้ายก็วิ่งออกไปข้ามสะพานข้ามแม่น้ำไปก็ ไปออกตรงถนนเส้นสามสามสุวรรณศรนะครับไปออกตรงสี่แยกกบินบุรีพอดีเลยนะครับ จากตรงนี้ไปสี่แยกกบินบุรีก็ อ่ารวมๆระยะทางก็ประมาณสักห้ากิโลครึ่งถึงหกกิโลเท่านั้นเอง นะครับ ไปออกตรงหน้าโลตัสนะครับ หน้าโลตัสหน้าธนาคารนะครับร้านทองต่างๆนะครับไปออกตรงนั้นบกสพอดีนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับถ้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตร้อย ห้าสิบกิโล นะครับ รูปแปลงจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะครับสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย นะครับรูปแปลงจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ สนใจชมรูปโฉนดก็ทักเข้ามานะครับเบอร์ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ ราคาก็มาต่อรองเอาเองนะครับมาหรือจะให้บัตรต่อรองให้ก่อนก็ได้นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะครับที่ทางเจ้าของ บอกราคาไว้นะครับแต่แต่ก่อนนี้บอกสองแปดแต่แปลงนั้น ขายไปแล้วนะครับ แต่แปลงนี้เก้าไร่หนึ่งงานนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับ นะครับ ราคาประเมินก็ ตารางวาละสองร้อยกว่าบาทนะครับตรงนี้นะครับ ตารางวาละสองร้อยกว่าบาทนะครับที่บัตรลองจิ้มแลนด์แมปสำนักงานที่ดินดูนะครับราคาประเมินก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบบาทต่อตารางวานะครับ พื้นที่ตรงนี้ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ถ้ามาเปรียบเทียบจาก สนามบินสุวรรณภูมิหนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลนะครับ ชลบุรี หนึ่งร้อยสามสิบสองกิโลแล้วก็ฉะเชิงเทราแปดริ้วนะครับ ระยะทางเก้าสิบเจ็ดกิโลนะครับไม่ไกลนะครับ แต่จะมีข้อเสียอยู่แค่ตรงนี้นะครับก็คือเข้าเลียบคลองมาแล้วก็ห่างไฟฟ้าอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็ฝากคุณคุณไว้ด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับคุณคุณท่านใดที่มองหาที่ตรงนี้ก็ บัตรว่าน่าจะโอเคนะครับสำหรับคนที่ ต้องการที่นานะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรง ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใด นะครับอันนี้บัตรต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับนี่ก็มีเพื่อนบ้าน นะครับเสียงทำอะไรไม่รู้ตรงนั้นนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บัตรขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมจนจบ นะครับนี่ก็มีรอยอ่า รถสิบล้อเข้ามานะครับ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ที่ดินตั้งอยู่ตำบล อ่า ตำบลย่าลีนะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ